ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วเนาะโอเค เราขอไม่ให้ดู เราแค่ดูว่ามันเป็น อี เอ็ม เอส นะ แล้วอันนี้ก็เป็นสแตมป์ปกตินะ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะไม่ถ่ายเห็นหน้าเนาะอืม โอเค เราจะมาแกะกันนะคะ อันนี้เราถ่ายมือเดียวนะ ถ้าคลิปไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วย โอเคค่ะ เรามาแกะกันกระเบยเนาะ ตื่นเต้นอะแล้วอยากได้แล้ว เฮ้ย <laughs> อยากดูข้างในแล้ว ชึบชึบ เราขอไปแกะก่อนนะ รู้สึกมันจะแกะยากมาก กล่องขาดเลย แกะยากเจงอะไรเจงอันนี้ อุ๊ย มีเอ็กซ์ตร้าด้วย นี่คือเอ็กซ์ตร้านะคะ เดี๋ยวจะเอ็กซ์ตร้าสรุปอะ โอ้ยเอ็กซ์ตร้าสรุปด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เอ็กซ์ตร้า โอ้ย น่ารักอ่ะ แต่อันนี้คือของที่เราสั่งเนาะ นี่นะคะ เป็นจัมโบ้บัชตันเนาะ หุยสนุกมากอะ ชอบแต่ว่าของมันไม่ใช่ original package เนาะ อือหือ เราว่ามันคงจะเป็นแบบนี้ แต่มันน่าจะเป็นแบบต่อชิ้นนะ แต่นี่ไม่รู้สิ ช่างมันเถอะ โอ้ย อ้ายสโลมาก อันนี้เราขอไม่บอกชื่อร้านนะคะ อืมสโลฝุดๆอ่ะ นี่เป็นสีเขียวนะคะ สีชมพู ขอดมกลิ่นหน่อย แหวะ เหม็นน่ะ ไม่เห็นหอมเลย เหม็นมาก ไหนดมสีเขียว สีเขียวก็ยังกลิ่นดีกว่าเยอะเลยแหละ นุ่มมาก เดี๋ยวดูความสโลว์เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ นี่เราจะมาดูความสโลว์ทั้งสองอันดูว่าไหนมันสโลว์กว่ากันเนาะ เฮ้ยเอาใหม่ ดูไม่ทัน แล้วว่าสีชมพู เอา <laughs> พอๆกันหรือเปล่า นี่ เอ็กต้าก็สโลว์อ่ะ เป็นบัชบันเหมือนกันนะ ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย